สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพี่ป้าน้าอา FC ที่ฮักแพง สู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน ผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกล อยู่เหนือและอยู่ใต้ สบายดียามเช้าพี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง คลิปนี้กะสิรีวิวช่างเพิ่นเฮ็ดต่อเติมเฮือนให้เฮาคือเก่าเนาะ ระวังรถเด้อลอยเด้อ โอ้ย มีหมู่หลาย ระวังรถ ระวังรถ อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆ หมู่มาเล่นนำ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเอื้อยใจดีหลายๆ เนาะ ที่ซอยน้องต่อเติมเฮือน ขอบคุณหลายๆ เด้อเด้อ ที่ซอยสู้น้อง เติมความฝันของน้อง แล้วก็ครอบครัว แล้วก็เฒ่าแม่ให้มี ให้ได้ดังใจ ดังประสงค์ได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อเด้อ เพิ่นก่อมื้อวานนี่แหละ อันนี้ก็ได้ แต่ว่ามื้อวานนี่แม่มินนี่เพิ่นเอาโทรศัพท์เมือบ้านโนนสูง ก็เลยบ่ได้อัปเดต บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ ติดดินบล็อกขึ้นโอบเสาเลย แล้วก็เทปูน สิจับเหลี่ยมมันอีกไว้ว่า สิจับเหลี่ยมมันอยู่นี่ ถ้าบ่จับบ่ได้เสมอเด้อฮะ
จับแล้ว จับฉาบ จับเหลี่ยมฉาบ ก็ยืนกับแมทให้แน่
ว่าเพิ่นก่อขึ้นซื่อๆ แล้วก็มือก็เทปูนเข้าข้างในอีกเทื่อ เพื่อให้มันแน่นทางในนำเด้ เฮ็ดหางง่อยอย่างดี แต่ว่ากระเบื้องโตซื้อมาว่าสิให้เพิ่นแก้ให้ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ด ช่างก็หากะพักฟื้นเนาะ เพิ่นบ่สำบาย <laughs> เนี่ย ผู้เสื้อดำแล้วบ่สำบาย 2-3 มื้อพุ้น หากะมาเฮ็ดอีก เป็นไข้ เป็นหวัด เป็นไอ พี่น้องเอ้ย อากาศก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ ค่อนฮ้อน ค่อนหนาว ค่อนลม ค่อนแดด ร่างกายคนเฮาก็ปรับนำก็บ่ทัน เพิ่นว่าสิแก้ได้อยู่ เพิ่นว่า แต่ว่าได้ใช้เวลา สิได้เอาหินเจียปาดพุ้นนั่นนี่ ปาดออก กาวจระเข้ซื้อมาไว้แล้ว กระสอบละ ทีแรกเพิ่นว่า 250 ต่อเอา ต่อไปต่อมาได้ 220 กระเบื้องก็ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวช่างเพิ่นมื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดตัวใดต่อแล้วนี่ ก่อตัวนี้แล้วนะ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ลาวสิเฮ็ดป้อมเบ็ด เดี๋ยวมันฮ้อนจักมื้อ สิชวนเพิ่นหยุดงานลงหาใส่เบ็ดปลาหลาดอยู่ มันหนักว่าซั่น <laughs> ก้อนใหญ่หลายว่าสิหนัก
หลายหลังมากันหนัก
สมมุติว่า 50 ลัง โอ้โห หลายโลอยู่ได้นี่ เนาะ 50 ลัง เฮาว่า 5-6 โลอยู่ได้หั่น สมมุติว่าก้อนส่ำนี่นะ
มันยุ่งเฮ็ดแล้วบ่ได้ใช้เลย ตัดเอาลูกแหนะ
ก้อนใหญ่เนื้อบ่ได้แล้วมันหัก
โอ้
อาจจะปลาดึงบ่ไปเนาะ
แม่ปลา ปลาบ่ดึกไปว่าลูกแห เดี๋ยวเอาหลายลูก
มันก็พอปานนั้นได้ดึงก็ได้
มันน่ะคือหลายปลาหลาด
เออ
บ่ดึงแฮงก็ได้ดอกปลา
เนาะ เออ โอ้ เขาเจ้าเอาลูกแหโลด เออ
ตัดเอาลูกแหพวก
โอ้ เขาเจ้าบ่ได้พายหมากหินหนักเฮาเลย เขาเจ้าก่อได้ ก่อใส่ป้อมโลด
เขามัดใส่อันนั้นเชือกเบ็ดแล้วมัดใส่ลูกแหได้แล้ว ใส่ป้อม
แล้วก็ก่อใส่ป้อมบ่ ไอ้อ้วนเฮ็ดได้จักหลังละเบ็ดนะ
ยังบ่ทันได้เฮ็ดได้ปีนึง มีแต่เบ็ดเก่าหั่นนะ
อ้าว
ใช่อยู่แล้ว
เบ็ดเก่าก็ยังใหม่อยู่เหรอวะ
แปลงน้ำนะมันหยุ่งน้ำมันก็นี่ดี
จักมื้อเนาะ จักมื้อจังลง ชวนเพิ่นลงไปหากินปลาของพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดปลาหลาด ให้ช่างเพิ่นพาลง เพิ่นว่าเพิ่นลงแต่เก่าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ว่าซั่น แต่เป็นวัยรุ่นลงนำเพิ่นเลยๆ แต่ว่าของก็คนละบ่อนกับบ่อนเฮาเคยไปเนาะ อันนี้เพิ่นสิลงไปทางบ้านอันนะ ทางบ้านป้านุ้ยพู้นแหละ บ้านนายูง บ่อนเพิ่นไปปีแล้วนะ ซุมเฮาไปแต่ก่อนน่ะไปทางพี้ ทางอัน บ้านโคกสาร คนละฟากฝั่งกับบ้านโคกสาร อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญพี่น้อง คนละฟากฝั่ง อันนี้สิลงไปทางใต้ ทางบ้านเซิงบ้านนั่นนะ บ้านบุงเขียวพุ้นเด้ทางนั้น อำเภอเขมราฐบ่จัก บ้านบุงเขียวนะ เฮาก็บ่จักคือกัน พี่น้องผู้ใดฮู้จักก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่ไฟลอย เขมราฐเนาะ บ่แล้วบ้านบุงเขียวนะ อำเภอหยังวะ
เออ เขมราฐ
ลงออก อันเพิ่นขึ้นกับเขมราฐติเนาะอยู่พุ้น ฮ้องมาดูหนูน้อยจ้ะนะ หลิ้นนำหมู่อยู่พุ้น เสียงแหวกๆ อยู่พุ้น มีหมู่แล้ว บ่มาใกล้แล้ว อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สุผู้สุคนที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆ เด้อ เด้อ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ขึ้นกว่าเก่า อย่าเจ็บอย่าจน สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี